สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาอีกแล้วครับกับกล่องสุ่ม
กล่องสุ่มแหละ
กล่องสุ่ม กาชาปองแต่ละ
จากกระปองก็สุ่มแล้วเหมือนกันเนี่ยนี่สุ่มอีกรอบ
สุ่มอีก
สุ่มในสุ่มอ่ะ
สุ่ม
วันนี้เราซื้อมานะครับมา หนึ่งพัน บาทนะครับในกล่องนี้
จากกระปองหนึ่งพันบาทนะครับ
ครับผมเป็นเป็นของเล่นจากกระปองหมดเลย
โอเค
โห
ในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ
โอเค
ก็เดี๋ยวเราลองดูว่าข้างในมันเป็นอะไรบ้างแรนดอมอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันโหบอล
ครับ
โหเปิด
อยากอยากให้ดูนี้ก่อน หนึ่งพัน บาทความเยอะข้างในเป็นยังไง
อ่ามาเยอะมากๆเลยอ่ะทุกคนอ่ะ
โอ้ขออนุญาตแบบนี้ให้ดูเลยนี่เยอะมาก
อ่ะ เยอะมากเลยโอ้โหแล้วเราจะรีวิวกันถึงพรุ่งนี้เช้าเลยไหมเนี่ย
อืมเยอะมากอ่ะ
เอามาโดยรวมก่อนแล้วกันมา
เอามาเลยเดี๋ยวลองนับก่อนมีกี่ลูกไหมจะได้รู้ว่าเออหนึ่งพันบาทแล้วหาแล้วคุ้มไหมคุ้ม
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดฟอง
เหรอ
โอ้
โอเค
สวยกำลังดี
มา
อ่ะเดี๋ยวเรียงเป็นเรื่องๆแล้วกันนะ
เออเพราะว่ามันเยอะมากคิดว่าคงจะ
เรื่องเรื่องเลยใช่ไหม
ไม่แกะหมดเนาะ
ทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดลูก
อ่า
ว้าว
ตกลูกละเท่าไหร่ป่ะบอล
เท่าไหร่
เท่าไหร่
สิบสามบาท
ไม่ถือว่าโอเคนะ
ลูกเนี่ยสิบสามบาทเอง
เพราะว่าดูจากลักษณะลูกแล้วส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะเป็นลูกเล็กเนาะ
ใช่
แล้วราคาน่าจะอยู่ปกติอะถ้าลูกเล็กก็น่าจะร้อยเยนอ่ะ
โอ้ยร้อยร้อยห้าสิบเยน
เออบางทีเออร้อยห้าสิบเยนส่วนใหญ่น่าจะร้อยห้าสิบเยน
ร้อยห้าสิบเยนสามร้อยเยนแล้วแต่เดี๋ยวมาดูการเอาเริ่มจากกันดั้มก่อนนี้
อันนี้ก็น่าจะเป็นจากซีดเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โหแกะยากว่ะ
อืม
อ่ะโอ้โห
งั้นอันนี้ก่อนนะครับ อ่ะก็จากซีรีส์กันดั้มนะครับเฮ้ยโอเคนะ ข้างในก็จะเป็นตัวของจากภาคซีดเนาะ
แกะเสร็จทิ้งขยะด้วยนะ
ภาคซีดนะครับ
จากกระป๋องทิ้งขยะได้เลย
โอเค ข้างในก็จะเป็น อาสลาน
มาถึงก็อาร์สลันเลยยิ้มแฉะ
ใช่ นะอ่ะมาต่อไปนี่ก็เป็น เช่นกันครับ อันนี้ก็เป็นภาค ซีดเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นเดซินี่แล้ว เพราะว่าตัวนี้ใส่หมวกละเออแต่เฮ้ยโอเคนะพี่โมสำหรับเงิน สิบสาม บาทเนี่ย คือมันเป็น character ด้วยอ่ะ นี่ก็ซีดเหมือนกันครับ
อือหือ
ตัวละครสาวอีกแล้วนะปึ๊บ
สาวน้อย
โอเค อันนี้เป็นหุ่น ใช่ไหมใช่ อันนี้ตัวอะไรพี่โบกันดั้มภาคอะไร
เอ่ออันนี้ X กันดั้มครับ Double X
X เห รอ โอเคครับ
โอ้ทำไมพี่โบแม่นอย่างนี้แค่ดูปั๊บเดี๋ยวก็รู้แล้ว
อืม อันนี้นะครับก็แน่นอนนี่เป็นซีดเดตินี่นะครับ เป็นตัวละครอีกเช่นกันนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่จากกระปองก็จะเป็นตัวละครเนาะ
ถือว่าเปิดยากนะ
เฮ้ยนี่ไงมาเป็นกันดั้มเป็นตัวตัวเอ้ยอะไรอ่ะพี่โบ
เฮ้ ย
อืม
ฐานเหรอ
ขอดูใกล้ๆหน่อยโทษนะ
ได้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 
อันนี้อยู่กันดั้มปีหนึ่งครับเป็นไอ้นี่เป็น
แม็กซ์อะไรอ่ะศูนย์สาม
ไอ้นั่นแหละไอ้ตัวที่เป็นฐานยานรบ
หรอ
ของภาคศูนย์ศูนย์เจ็ดไอ้ภาคกันดั้มภาคแรก
หน้าตามันเหมือนไอ้นี่มากเลยเหมือนหัวหอมมากเลยพี่โบ
นั่นแหละประมาณนั้น โดยภาพรวมนะตอนนี้ก็กันดั้มก็ส่วนหนึ่งนะมันก็จะมีที่ผมเห็นนะเอาแบบคร่าวๆนะอ่ะมาเปิดกันดั้มอีกส่วนหนึ่งไปให้หมดหมดไป
ครับ อ่ะ อันนี้กันดั้มเนาะ
ถ้าเกิดให้เปิดมือหมดนี่มือหลินหักแน่
เอาเปิดเรื่องดังๆแล้วกันเนาะแล้วก็เปิดเป็นคละคละ
อุ้ยน่ารักอ่ะตัวเนี้ย
อ่ะอันนั้นชินอาสึกะ
อ่ะนี่ต่อ
เออ
ชินก็มา
อย่างนี้ก็น่ารักหลิง นี่ตัวนี้อย่างเท่เลย
มูราฟาก้า
มูลาฟาก้า
ตัวนี้ได้แล้วซ้ำใช่ไหม
นี่อย่างเท่เลย
แต่ตอนที่เขาเขาเขาไม่ได้เป็นมูราฟาก้านะเขาจะไม่ใช่
น่าตัวคนนี้ไม่ใช่ฝรั่งมูลาฟาก้าแต่ว่าเนี่ยก็คนนี้แหละมูลาฟาก้า
แต่ว่าโดนล้างสมองไปก่อน
เออไอ้ยนี่กันดั้มอะไรพี่โบ
มาอีกแล้ว ขอดูหน่อย
อ่ะ
แหมมึงบอกกันดั้มอะไรไม่กูดูแล้วกูจะรู้อะไร อันนี้ไงอ่าชื่ออะไรนะ
สไตล์ป่ะ
อยู่ภาคซีสไม่ใช่สไตล์ภาคซีสขอโทษนะ
โอ้มีเอเลี่ยนเหรอเนี่ยที่แบบว่าอ้าปากออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้
ป้าอันนี้มันแผ่นหลัง
โอ้
ป้ามาไปตัวต่อไปไป
ไม่ใช่พระเอกเหรอ
อ้าข้ามอ่ะเอาเป็นว่าอะไร ข้ามข้ามไป
มันเห็นเขาแบบนี้นึกว่าเป็นพระเอก
ใครรู้คอมเมนต์มา
ไม่รู้รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วชื่ออะไรรู้
อ่ะต่อไปไรเดอร์ปะ
ไม่ต่อไปเป็นนี้ก่อนยูกิโอยูกิโฮ
อ่าไปต่อ มันยูกิโอมันยูกิโอตรงไหนวะอ๋อมันเป็น
monster ไง
ตัวละครในการ์ดเหรอ monster ในการ์ดเหรอ
ใช่
ไอ้บ้าของแบบนี้ก็ขายได้เหรอทุกคน
คนญี่ปุ่นก็ซื้อไง
จริงเหรอ ลองดูว่ามันมีอะไรบ้างแล้วกันเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะคร่าวๆเลยเนี่ยให้ให้ดูแผ่นแผ่นพับพอแล้ว ก็จะประมาณเนี้ยเพราะว่าแบบมันมีตัวละครประมาณเนี้ย พี่โบดูดิ
เฮ้ยมีบูอายเปล่า
อุ้ยน่ารักจัง
ไม่มีพี่โบ
กำลังหาบูอายอยู่เนี่ยพี่แกะให้แล้วบอล
เออเนี่ยเห็นว่ามีพลังโจมตีพลังป้องกันอยู่ที่ฐานด้วยจะเวลาจะ
อย่าลืมสติกเกอร์
จะได้เอาไว้แบบเป็นเขาเรียกตัวอะไรนะ พี่โบเขาเรียกตัวอะไรตัวโทเค็นป่ะ
ไม่เออคล้ายๆโทเค็นนะแต่ว่าเหมือนกับน่าจะเป็นเหมือนโทเค็นในเกมอ่ะเหมือนพอเล่นการ์ดเสร็จวางการ์ดปุ๊บก็วางตรงนี้ก็เหมือนกับเฮ้ยมีสามมิติอ่ะอ่า
อ่า อ่าแล้วมีตัวโผล่ออกมา
โอ้ ฮะ เอ เค บี เหรอ
อ๋อเป็นไอ้นี่ เป็นเขาเรียกไงอ่ะอ่า
โอ้ทำเป็น character ตัวการ์ตูนนี้เลยอ่ะ
เขาเขาเป็นเขาเป็นแอนิเมชันไงยุคนั้นน่ะมันจะมีแอนิเมชัน
นี่เราได้ตัวนี้
มีแอนิเมชันด้วยเหรอ
ใช่ เอ เค บี เป็นแอนิเมชันครับเนี่ยเรื่องนี้เลย
แล้วจับมือได้ป่ะ
ไม่ได้ครับ
อ่ะแล้วถ้ากูจะไปจับมือโอชิน้องเขาอ่ะ
ก็เป็นโอชีได้เฉยครับจับมือไม่ได้
อ่ะ คามิก็ไม่ได้ด้วย
คนนี้ใครอ่ะ เอาแล้วไงกู
นี่นี่อีกคนนึง ซ้ำกันปะเนี่ย
โอ้ย น่ารักจุง
ไม่ซ้ำ
มีดอกไม้ติดด้วย
จำได้แค่ว่าเนี่ย คนไหนมายูยูวะ เดี๋ยว ดูหน้าเต็มก่อนดูหน้าเต็ม
เขาไม่ได้เขาไม่ได้เอาแบบตัวละครมาทำหรอหรือยังไง
เอาเป็นคนเนี่ยมันจะมีมายุมีมีเนี่ยมีทุกคนเลย
แล้วถ้าเกิดคนภาคก็ต้องเป็นคน
มีคนที่ดังๆอ่ะ
ถ้าเกิดคนภาคก็คือต้องเป็นไอดอลพวกนี้ใช่ไหมไอดอลที่เป็นตัวเขาอยู่แล้วใช่ป่ะ
ใช่ คิดว่าน่าจะเอาคนที่เป็นไอดอลมาพากย์
อ๋อ
เดี๋ยวต่อไป
เลย
บี เอ็น เค มีฮะก็เป็นตัวการ์ตูนเนี่ย
เนี่ย อันเนี้ยน่าจะเป็น
อืม
การ์ตูนสัก
มายุยุนะคนเนี้ยคนนี้ก็น่าจะเป็นมายุยุป่ะ
ใช่
ไม่ใช่
ถ้ามีสักจังเนี่ยเป็นการ์ตูนดิซื้อไหม
อืม
ต้องเก็บแล้วไหนดูดิ
โอ้มีซีซั่นสองด้วยนะครับก็จะประกอบเนี่ยตัวพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะอ่าเป็นเข็มกลัดแล้วกัน
อยากได้เป็นตัว โหนานจนเหลืองอ่ะ
ใช่อันนี้คือเหลืองแล้วใช่
ใช่
อันนี้คือเหลืองแล้วเพราะว่าอันจริงๆน่าจะสีเป็นไม่เออสีเป็นแบบนี้หลินเอามาเทียบดิ
หน้าคนขาวกว่านี้ อืม
อันนี้เซนไตจากเซนไตภาคไหนวะเนี่ย
นี่ไงขบวนการไดโนเสาร์ภาคอะไรนะ
นี่ไดโนเสาร์
นี่ไงไดโนเสาร์
โอ้ยชอบ
ไม่ใช่นี่มันใช่กระบวนการเหรอวะ
ดึงดึงดึง
กระบวนการดิ
เป็นสีเลย
อ่าเซนไตก็จะเป็นแบบนี้นะ
นี่ไงขบวนการอะไรนะ
จูเรนเจอร์
พ่อจูเรนเจอร์ โอ้โห
มีหุ่นยักษ์ด้วยคน
ไม่ใช่จูเรนเจอร์ นี่อะไรนะขบวนการอะไรนะ นี่อ่ะกูอ่านให้เป็นไดโนเสาร์เหมือนกันคล้ายๆจูเรนเจอร์
อ่ะ
อ่า อ่านดิ <laughs> คาตาคานะ
ไหนอันนี้เหรอ
เออโลโก้อ่ะ
นี่เหรอ
อ่าโลโก้โลโก้อ่ะ
นี่เหรอ จะช่วยอะไรได้ไหมเนี่ย พวงจงพวงกุญแจมาด้วย
แล้วก็เป็นอาบาเรนเจอร์เหมือนกันหมดเลยนะครับทุกคน
เออเออ
อ๋อเป็นแหวนเหรอ
ไอ้นี่ไงไรเดอร์อะไรนะไรเดอร์ที่ใส่แหวนอ่ะ
อ่าวิสาท
เออ
เป็นแหวนครับทุกคน
นี่คืออะไร อืม
ไรเดอร์วิสาใช่ไหมแล้วก็จะมีเป็นอาวุธของเขาอะครับโอ้นี่วิสาหมดเลยวิสาทั้งเซตเลยครับ โอเค อังปังแมน วันนี้เก่ามากเลยนะพี่โบ
อืมเก่าเก่า
ต้องเอาหัวมากินนะกะหรี่ปั๊บแมนขนมปังแมน
คิดถึงเหรอ
นะครับมันไปนี่โปเกมอนเว้ย
เออ
เอ้โปเกมอนโปเกมอน
นี่แบคทีเรียแมน
ได้โพลีกอนมา โพลีกอนหนึ่งโพลีกอนสองมาหนึ่งด้วยเนี่ยยังเหลี่ยมอยู่เลย
ก็เจ็ดสิบเจ็ดเปิดไปประมาณสักคอร์สหนึ่งแล้วกันเนาะ
ครับ
ก็บอกให้เลยว่า คุ้มค่าไหมลูกละสิบสามบาทเอางี้หนึ่งพันบาทตกลูกละสิบสามสบายสบายนะบอล
คือคุ้มค่าแต่ว่าถ้าในส่วนของร้านค้าแล้วแบบเรามีวิธีช่องทางที่แบบว่าจะเอามันออกไปต่ออ่ะมันคุ้ม แต่ถ้าเกิดเป็นแบบว่าคนธรรมดาทั่วไปแล้ว ซื้อมาแล้วมาเป็นกองแล้วมันก็ค่อนข้างซ้ำเนี่ยค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกัน
อ่ะอย่างแรกเลยกด subscribe
ติดตามพวกเราด้วยนะคะ
กดกระดิ่งนะครับอย่าลืม
ไม่พลาดตอนต่อไป
จะได้ไม่พลาดนะ
นะครับประมาณนี้นะครับวันนี้ก็เปิดกล่องสุ่มกันรัวๆนะช่วงนี้นะหลายหลายกล่องนะดูก็จะแบบมีสมหวังกับผิดหวังบ้างนะก็ประมาณนี้นะสุ่มมันก็คือสุ่ม
ใช่ ใช่ครับ
อย่า อย่าไปคิดมากนะและที่สำคัญเลยอย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าอยากให้สุ่มอะไรทำอะไรเรามาดูกันวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวตอนหน้าเป็นอะไรเรามาดูกันสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ครับ